สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตรงนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้ถือว่าเป็นแปลงแรกๆนะครับของอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลย เราอยู่กับท่านอาจารย์เศวตนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวน
ครับ
อาจารย์ครับตรงนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณปีครึ่งครับ
ปีครึ่งเนาะ
ครับ
ปีครึ่งท่านผู้ชมดูนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนิ้วกว่าแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับในสวนนี้ การเจริญเติบโตถือว่าดีนะครับแต่นี่คือมันทิ้งใบเพิ่งผลัดใบใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ผลัดใบก็จะดูหลงเหลงนิดนึงนะครับเขาผลัดใบแล้วเขากำลังแตกใบใหม่ ตอนนี้เราก็จะมาติดตามนะครับว่าท่านอาจารย์นี่ปลูกไปได้โตขนาดไหนแล้ว อาจารย์ครับปลูกไปกี่ต้นฮะในสวนนี้
400ครับ
เฉพาะสวนนี้400ต้น
ครับ400
แล้วอาจารย์ปลูกมีที่อื่นด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับ
มีต้นโตหรือยังครับตัวนั้น
ก็ต้นประมาณนี้ครับ
โตกว่าเนาะ
ครับ
อันนั้นปลูกก่อน
ปลูกก่อนครับ
อันนั้นปลูกก่อนอันนี้ปลูกหลัง ตัวนี้เป็นพื้นที่ทำอะไรมาก่อนครับอาจารย์
เป็นยางพาราครับ
เมื่อก่อนปลูกยางพารามาก่อน
ยางครับยางพารา
แล้วก็มันหมดอายุใช่ไหมฮะ
ครับ
หมดอายุก็เลยเปลี่ยนแล้วอาจารย์หาข้อมูลไม้ฮวงหัวลี่นี่มาจากที่ไหนครับมีใครแนะนำฮะ
ก็ดูใน YouTube ครับ
ดูใน YouTube อย่างเดียวเลย
ครับดูของคุณตัว
ครับผมก็มีคนปลูกไหมฮะแบบของอาจารย์เนี่ยปลูกไม้ฮวงหัวลี่
ตอนนี้ทุ่งใหญ่มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหมฮะมีหลายคนไหมครับ
ก็ ต้องทำแล้วก็
หลายคนเนาะกำลังเพิ่งจะทดสอบ ครับมันเป็นพืชชนิดใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นพืชชนิดใหม่ที่กำลังมาแรงมากนะครับตอนนี้ปลูกทุกจังหวัดในประเทศไทย77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกแล้วเราตามมาดูนะครับแบบนี้ตอนนี้เราทัวร์ภาคใต้กันนะครับทุกจังหวัดเลยนะฮะการเจริญเติบโตนี่ดีไม่แพ้ภูมิภาคอื่นๆเลยแล้วมีข่าวดีบอกอาจารย์นะครับว่า เราลงมารอบนี้นะครับเราไปเจาะต้นที่อายุ3ปีนะครับไม่ต่ำกว่า5สวนในภาคใต้ไม่ต่ำกว่า5สวนละ5สวน5พื้นที่เลยที่มันเข้าแก่น ตอนนี้เข้าแก่นเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็คือของอาจารย์ปีครึ่งหรืออีกปีครึ่งรับรองว่าต้นนี้เข้าแก่นแน่นอนเพราะว่าทางภาคใต้นี่รู้สึกว่า เข้าแก่นไม่ได้แตกต่างจากภาคอื่น ที่ผ่านมานะครับท่านหลายๆท่านนะครับเข้าใจผิดว่าไม้สกุลพยุงพวกพยุงเนี่ยปลูกทางภาคใต้ไม่ได้ถ้าปลูกภาคใต้ปุ๊บปลูกได้มันโตก็จริงแต่มันมีแต่กระพี้มันไม่มีแก่นนะฮะอันนั้นท่านเข้าใจผิดแน่นอนเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วนะครับ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยสุราษฎร์ธานี3อำเภอนะครับของสุราษฎร์ธานีนี่เข้าแก่นแน่นอนนะฮะส่วนอำเภอท่าฉางของคุณดุษฎีเนี่ยเข้าแก่นอายุครบ3ปีเข้าแก่นนะฮะแน่นอน 100% อันนั้นถ่ายให้ดูมีคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะคุณเรืองวิทย์นะครับคุณเรืองวิทย์ที่อำเภอวิภาวดีแล้วก็คุณวิสุทธิ์ที่วิภาวดีนะครับก็ขึ้นเข้าแก่นแน่นอน 100% อีกสวนหนึ่งนะครับของคุณสมศักดิ์ใช่ไหมอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ อวดของนครศรีธรรมราชก็เริ่มเข้าแก่นนะของคุณวนิดา เพราะฉะนั้นเราตามไปดูนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้ว่าส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแล้ว ไม่เคยมาดูแลเลย เราติดตามตลอดนะฮะเราติดตามตลอดทุกปีเรามาดูทุกปีแน่นอน 100% อาจารย์ครับอาจารย์ที่ปลูกมาเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันโตเร็วไหม
ตัวเร็วครับ
เนาะปีครึ่งในขนาดนี้ผมว่ามันโอเคนะ
ตัว ครับ
อันนี้คือใบมันยังไม่เต็มที่มันเพิ่งจะผลัดใบเฉยแต่ถ้าใบเต็มที่ท่านผู้ชมมันเริ่มจะคึ้มๆสักหน่อยแล้วนะเนี่ยสวนเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไป
พอดีช่วงก่อนจะแล้งครับผมแต่งใบก่อน
อ๋
ครับที่จริงใบมันเยอะครับ ใบ
อครับผม
แล้วมันหนัก
ครับใบมันหนักมากเนาะ
แล้วก็มันโน้มมันจะล้มเยอะนะครับมันล้มเยอะครับ
ครับก็ค่อยแต่งค่อยแต่งค่อยแต่งค่อยส่วนนี้นะครับในเรื่องของวัชพืชนิดนึงนะฮะถ้าอาจารย์ให้คนมาไถได้จะดีไถแบบว่าไถไอเอาหญ้าออกประมาณนี้นะครับถ้ามีรถไถนะ
ผมก็เลยต้องแต่งครับ
หรือว่ายังทำยังไงก็ได้ให้ว่าวัชพืชนะฮะตัวนี้วัชพืชมันค่อนข้างจะเยอะไปนิดนึงแล้วก็เรื่องของการใส่ปุ๋ยแนะนำอาจารย์นะครับเรื่องการใส่ปุ๋ย ตัวนี้นะครับเราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแล้วเราไปดูว่าสวนไหนเป็นสูตรนะครับของผู้พันสุรพลก็คือใช้วิธีขุดไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นระบบรากลึกนะครับระบบรากมันลึกมากข้างล่างคือเวลาถ้าเราให้ปุ๋ยแบบโรยทั่วไปเนี่ยวัชพืชกินหมดนะฮะวัชพืชกินแล้วเวลาฝนตกมา 2-3 วันต่อกันมันก็จะ ปุ๋ยจะละลายมาในน้ำฝนเรียบร้อยก็จะชะไปไหลไปตามน้ำมันจะไม่ค่อยได้ผลนะฮะวิธีการที่ได้ผลดีที่สุด สำหรับการปลูกไม้ฮวงหัวลี่เลยก็คือการขุดหลุมห่างจากต้น50เซนนะครับขุดหลุมต้นหนึ่งเนี่ย4หลุมเรียบร้อยก็เอาปุ๋ยยัดลงไปข้างล่างนะฮะใส่ลงไปในก้นหลุมหลุมลึกประมาณ 30-40 เซนนะครับท่านผู้ชมก็จะใช้ปุ๋ยสูตร15 15 15 ครึ่งกำมือนะครับต่อหลุมเรียบร้อยก็ใช้ปุ๋ยคอกอะไรก็ได้นะครับปุ๋ยคอกยัดลงไปให้เต็มหลุมแค่นั้นเองวิธีการแบบนี้นะครับทำให้เราปลูกมา3ปีนะครับผู้พันสุรพลแนะนำวิธีนี้เพราะว่าผมไปดูที่สวนท่าน ทุกต้นโตดีหมด โตไม่ใช่โตธรรมดานะครับ3ปีผ่านไปเส้นผ่านศูนย์กลาง5นิ้ว
ที่จริงลึกขนาดนั้น
ประมาณ 30-40 เซนครับ
รถน่าจะซื้อด้วยนะเครื่องสว่านนะ
แกใช้อย่างนั้นนะครับ
ใช้สว่านเจาะ
ท่านผู้พันสุรพลใช้วิธีนั้นแหละ
ใช้สว่านเจาะ
คือใช้เครื่องเจาะขุดหลุมปลูกนะฮะ ขุดหลุมปลูกก็เจาะลงไปเลยต้นหนึ่ง4หลุมเรียบร้อยปุ๊บอัดปุ๋ยแบบที่บอกเนี่ยนะฮะ3 ปีเส้นผ่านศูนย์กลาง5นิ้วรุ่นนี้อาจารย์ ใช้เวลาแค่3 ปีนะคือมันโตเร็วมากนะครับแล้วทุกต้นเข้าแก่นแน่นอน 100% มันเป็นเงินเลยทันที
โอเคโอเคเดี๋ยวผม จะลองใช้ดู
เราจะแนะนำนะครับเพราะว่าเกษตรกรที่ปลูกไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยที่อาจารย์บอกว่าต้นที่ปลูกริมยางพารามันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม ลองใช้วิธีนี้ครับขุดหลุมแล้วเอาปุ๋ยยัดลงไป รับรองว่าโตแน่นอน โตเร็วด้วยนะครับแป๊บเดียวแล้วปีหนึ่งก็ทำแบบนี้นะครับเราเจาะแค่ครั้งเดียวพอปีหนึ่งนะครับแต่ถ้า6 เดือนผ่านไปปุ๊บปุ๋ยมันเริ่มยุบลงไปเราก็เอาปุ๋ยมาเติมแค่นั้นเองเติมไปในหลุมเดิมปีหนึ่งทำแบบนี้ครั้งเดียวฮะแล้วถ้าทำแบบนี้บอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าแทนที่เราจะได้ ราคาขั้นต่ำต้นละ10,000 บาทเนี่ยเพราะมันชั่งกิโลขายแก่นไม้มันจะเพิ่มขึ้นน้ำหนักของแก่นไม้มันจะเพิ่มขึ้น แล้วต้นหนึ่งอาจจะเป็น 20,000 30,000 บาทนะครับต่อต้นเพราะมันชั่งน้ำหนักชั่งเป็นกิโลกรัม ฝากนะครับว่าตรงนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมหญ้านะครับดูแลเรื่องวัชพืช อาจจะใช้ยาฆ่าหญ้าก็ได้นะครับหรือว่าใช้รถไถมาปาดหญ้าออกนะฮะคือไม่ต้องไถก็ได้หรือจะไถก็ได้นะครับไถกลบปาดลงไปนะหรือว่าเราจะใช้ยาฆ่าหญ้าหรือเราถ้ามันไม่เยอะเราก็แซะใช้จอบ แซะหญ้าตามเนี่ยครับ แล้วก็ปุ๋ยสำคัญ
<laughs> อันนี้ผมตั้งใจเว้นเอาไว้ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันติดแรง
อ๋อ
ครับเพราะว่ามันแรงจัดมันแรงจัดเนี่ยผมว่าไอ้หญ้ามันอยู่อย่างเนี้ยคือมันจะ คุมความชื้นเอาไว้
อ๋อจะเก็บความชื้น
ครับพอฝนตก ก็ว่าเดือนพฤษภาก็ จัดการ
จัดการโอเคครับได้อาจารย์สูตรไม่มีตายตัวนะฮะไม่มีสูตรตายตัวแต่ที่แน่ๆก็คือว่าวิธีการใส่ปุ๋ยเนี่ยแน่นอนว่าเราทดสอบมาแล้วเนาะแล้วก็ไปดูมาจากทั่วประเทศไทยแล้ว
ครับ ครับ คือผมสังเกตว่าถ้าหญ้ามันเขียวยังเขียวอยู่นะแสดงว่าต้นไม้มันก็มีความชื้นอยู่
ครับ ครับ ครับ
มันยังอาศัยความชื้นในดินอยู่ได้
ครับ
แต่ถ้าหญ้ามันแห้ง เหี่ยวหมดแสดงว่าต้นไม้ก็ขาดน้ำ
ครับ
ผมคิดอย่างนั้นนะ ก็เลย ตั้งใจปล่อยไว้ในช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับ
ครับ อาจารย์ครับที่อาจารย์ปลูกมาเนี่ยปีครึ่งก็มันจะเหลือเวลา8
แต่ว่า
ปีครึ่งเนาะ8 ปีครึ่งนี่ก็จะเริ่มขายได้แล้วนะไม้ชนิดนี้คือเร็วมากนะครับเร็วมากที่เราไปดูเนี่ยตอนแรก ที่มาคุยกับอาจารย์ตั้งแต่ปีที่แล้วสูงขนาดนี้เนาะที่เรามาคราวที่แล้วสูงขนาดนี้ต้นสูงท่วมหัวนี่มีไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
ต้นรุ่นนี้ก็มีที่เรามาดู
เออใช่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 ครับ
ปีนึงผ่านไปท่านผู้ชมมันได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเจริญเติบโตได้เร็วมันไม่ช้าเลย ถ้าเทียบกับ ยางพาราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมลองดูว่าสวนนี้มันก็โตนะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามันโตเร็วแล้วมันจะต้องมีการดามไม้ค้ำไม้นิดนึงนะฮะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่งั้นมันจะล้ม
มันล้มครับ มันล้มเยอะ
ก็แต่งใบช่วยนะครับ
ครับผม
อาจารย์แต่งใบช่วยนิดนึงไม่มีปัญหาครับสวนนี้ถือว่า <coughs> โอเคผ่านนะฮะแล้วเราก็จะมาขออนุญาตอาจารย์ติดตามดูแบบนี้ปีหน้าปีต่อไปนะครับ
ได้ครับ
ฝากพิสูจน์ดูแลด้วยนะครับในเรื่องของการขึ้นทะเบียนถ้าครบ3 ปี พาอาจารย์ขึ้นทะเบียนเลยนะฮะเพราะเป็นพี่เลี้ยงในการขึ้นทะเบียนใช้เอกสารอะไรบ้างกรอกอะไรอะไรยังไงนะฮะขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกอาจารย์
ใช่
ถ้าสมมติขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกมันจบเลยจบเวลาอาจารย์จะส่งออกไปจีนไปสหรัฐอเมริกายุโรปอะไรได้หมดขออย่างเดียวให้มีใบนั้นนะฮะสำคัญมากพี่ใหญ่ฝากดูเกษตรกรทั้งประเทศไทยด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะอาจารย์นะ ดูทั้งหมดเลยนะฮะทุกที่ทุกจังหวัดในประเทศไทยพี่ใหญ่เป็นคนดู อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับในฐานะที่อาจารย์ปลูกไม้ฮวงหัวลี่มาเอาศึกษามาตั้งแต่แรกจนปลูกจนเดี๋ยวนี้นะครับ
ก็ อยาก จะ บอกว่าถ้า ใครที่มีพื้นที่นะครับพื้นที่ที่คิดว่า อาจจะพื้นที่ไม่เยอะนะครับทุนไม่เยอะแล้วก็มีพื้นที่ไม่กี่ไร่ครับ ลองหัดมาลองปลูกไม้ได้ดูนะครับแต่ถ้าคนที่มีทุนเยอะแล้วก็มีพื้นที่มากก็อาจจะปลูกเยอะๆได้ครับเพราะว่า ต้นทุน ก็สูงนะครับเพราะว่าก็สูง ทีนี้ ใครที่มีพื้นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์พร้อมนะครับ ก็ทดลอง มาลองปลูกดูครับ ก็คิดว่าเราปลูกไว้แล้วก็เป็นเงินฝาก เป็นรายวันนะครับ
ครับเงินออมก้อนโตนะฮะ
ครับ วันละบาทนะครับ
ครับผม
วันละบาท
วันละบาทต่อต้น
ต่อต้นครับ ก็คิดว่างั้นนะวันละบาทวันละบาทต่อต้น
ครับก็ได้เยอะ ท่านอาจารย์ครับได้เยอะแน่นอนเสริมนิดนึงนะครับก็คือว่าไม้ชนิดนี้เนาะ มูลค่าสมมุติว่ามูลค่าต้นละ100 บาทผมสมมุตินะฮะสมมุติว่าต้นพันธุ์ต้นละ100 บาทพร้อมกับใบรับรองสายพันธุ์ที่สามารถขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกได้ถ้าท่านปลูกลงดินแล้ว10 ปีผ่านไปเนี่ยมูลค่าขั้นต่ำเลยที่รับซื้อขั้นต่ำเลยคือต้นละ 10,000 บาท ถ้าสมมุติท่านลงทุน100 บาทแล้วปลายทาง10 ปีข้างหน้าต้นละ 10,000 นะฮะ แสดงว่าท่านได้กำไร100 เท่าเพราะฉะนั้น10 ปีท่านจะมีรายได้อยู่วันละ10 ปีนะฮะ ปีละ 1,000 บาทต่อต้น ที่อาจารย์คิดว่าต้นละบาทเนี่ยที่จริงมันเป็นต้นละ3 บาท
ใช่
มันเป็นต้นละ3 บาทเพราะว่า 1,000 บาทต่อต้นนะฮะ 1,000 บาทต่อต้นในเวลา1 ปีคือ10 ปีนี่มันได้ 10,000 บาท แต่100 บาทเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเอาตังค์100 บาทเนี่ยไปฝากธนาคารยังไงก็ไม่มีทางที่จะได้เป็น200 บาทใน10 ปี10 ปีนี่จะให้มันกลับมาให้มันกลายเป็น1 เท่าตัวแค่200 บาททำไม่ได้นะครับแต่สำหรับไม้ชนิดนี้มันทำได้100 บาทปลูกลงดินนะครับแล้ว10 ปีผ่านไปกลายเป็นต้นละหมื่นเพราะฉะนั้นท่านลองไปคำนวณดูนะครับคิดเองสิ่งที่ผมพูดออกมาเนี่ยคืออันนี้ผมก็เอามาจากท่านอื่นนะครับเกษตรกรที่คิดว่าจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ผมไปฟังดูแล้วหลักการและเหตุผลเขาประมาณนี้น่าฟัง มากก็คือคุณลงทุน100 บาทต่อต้นแต่คราวนี้มันไม่ใช่100 บาทนะสิมันไม่ใช่เฉพาะต้นเดียวสิ
อืมใช่ครับ
เราปลูกไปเนี่ยเป็นหมื่นต้นเป็นพันต้นนะฮะเอาสมมติแค่100 ต้นเนี่ย100 ต้นถ้าท่านขายได้ต้นละหมื่น100 ต้นก็คือล้านหนึ่งล้านบาทนะฮะล้านบาทแต่ถามว่าลงทุนเยอะไหมลงทุนหลักหมื่นนะครับประมาณ 10,000 บาทแต่มีผลตอบแทน1 ล้านบาทท่านลองไปคิดดูนะครับว่ามีเกิดความคุ้มค่าขนาดไหนสำหรับไม้ชนิดนี้ที่มันแพงขนาดนี้ที่มันคุ้มค่าที่มันขายได้ราคาขนาดนี้เพราะว่าตลาดจีนถือว่าตัวนี้แพงที่สุดในประเทศจีนเป็นอันดับหนึ่ง เราเอาใช้ตรงนี้ครับใช้ความได้เปรียบตรงนี้โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะครับที่จะไปเจอไม้ที่ราคาแพงขนาดนี้แล้วในจังหวะนี้ด้วยนะฮะจังหวะนี้จีนซื้อทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกษตรกรเขาปลูกกันเยอะแยะ2 3 4 5 ประเทศเป็น10ประเทศปลูกลุมปลูกตัวนี้หมดราคามันก็จะลดต่ำลงมาแต่ช่วงนี้มันยังไม่มีนะครับช่วงนี้ถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆนะครับของโลกไม่แพ้จีนไม่แพ้เวียดนามเลยที่ปลูกตัวนี้ 3-4 ล้านต้นแล้วนะฮะที่ปลูกมา วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณพี่สุนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ที่พาเรามาชมตรงนี้แล้ว นำข้อมูลนำเรื่องราวนำรูปภาพต่างๆนะครับคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ แชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเกษตรกรทางบ้านที่รับฟังอยู่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ